ที่ออก
ที่มันออกสามเก้าห้า
อ่า น้องนิดฝันว่า
บัดนี้น้องนิดเพิ่นผันเห็นงูใหญ่งู มันเป็นงูน้อยๆอยู่เทิงอยู่เทิงอากาศ
ค่ะ ค่ะ
ลอยหุ้มมันสิมีพวกกองเงินพวกเพชรพวกทองเต็มเหลื่อมอยู่ในท้องฟ้าอยู่
ค่ะ
บัดทีนี้เพิ่นก็ว่าเพิ่นย้าน เพิ่นกำลังสิหนีบัดทีนี้เพิ่นก็หนีบ่ได้เพิ่นย้านเพิ่นก็เลย อธิษฐานให้คนมาซอยบัดทีนี้ก็เลยมีงูใหญ่งูนั่นตัวนั้นใหญ่แรงเพิ่นว่าลอยมาเทิงโอกาส
อืม ค่ะ
งูน้อยแนมเห็นงูน้อยก็หนีไป
ค่ะ
งูใหญ่ก็หุ้มทองไว้พวกมีเงินมีหยังมีแต่ใบห้าร้อยใบพันทั้งพวกเพชรพวกหยังเหลื่อมอยู่ภาพภาพ
อืม บ่
บัดทีนี้นางนิดเพิ่นก็เลยอธิษฐานเพิ่นว่าถ้ามันของสิ่งนี้สิเป็นของเพิ่นก็ให้ตกลงมาอยู่ต่อหน้าเพิ่นเด้อเพิ่นว่าพอ
อ๋อ อืมเพิ่นอธิษฐานแบบนี้ทุกทุกทุกความที่เพิ่นฝันเนาะยายเนาะ
แม่น พอแต่เพิ่นอธิษฐานจบบัดทีนี้ของสิ่งที่มันลอยอยู่เทิงอากาศนั่นมันก็ตกหล่นลงมา
อืม
หล่นลงมาอยู่เลาะตีนเพิ่นบัดทีนี้ก็มีหมู่เพิ่นสองคนมาขอมาขอสิ่งนี้
ค่ะ ค่ะ
นางนิดก็ยกให้แต่ว่าเขาสองคนเอาไปบ่ได้
บ่
บัดแล้วเพิ่นก็อธิอธิษฐานอีกเพิ่นว่าของสิ่งนี้เพิ่นบ่ได้เอาเป็นของเพิ่นคนเดียวเพิ่นว่าเพิ่นสิแบ่งให้หมู่สองคนเพิ่นอนุญาตแล้วจั่งใดก็ให้เพิ่นแบ่งให้เพิ่นไปแหน่เด้อเพิ่นว่าคำอธิษฐานของเพิ่นนั่นพอ่แต่เพิ่นอธิษฐานจบของสิ่งที่ตกอยู่ต่อหน้าเพิ่นนั่นก็ลอยไปให้เขาไปครึ่งหนึ่งส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็เป็นของเพิ่น
ค่ะ อืม บ บ่ นั่น อุ๊ยเพิ่นฮอดเป็นคนดีฮอดอยู่ในฝันพู้นเนาะยายเนาะ
ลูก อันนั้น ลูกสาวมันก็เลยว่าแม่ผันเห็นงูใหญ่เอาเก้าเด้อตัวอื่นให้แม่หาใส่เอาลูกเพิ่นว่า
นั่น อุ๊ย เพิ่นเลาให้โชค
บัดทีนี้ก็เลยมาให้ไทบ้านเพิ่นแปลให้
เอาอีกแล้ว <laughs>
อันตัวแม่นั่นก็แปลเก้าห้าห้าหกนางตุ่มเพิ่นก็แปลให้เก้าห้าห้าเก้า
อืม บ่ เพิ่นก็เลยถูกงวดนั้นติเนาะ
เออ
เพราะมันออกมันออกห้าเก้าเนาะ
งวด มันออกสามเก้าห้า
อืม
อายุเพิ่นสี่สิบสามปีเลขล่างมันก็ออกสี่สาม
อืม อุ๊ยเหลีย
เลขบนมันออกสามเก้าห้าก็เลยได้เจ็ดสิบบาทงวดนั้น
โอ้ย คนสิถูกเฮ็ดจั่งใดก็ถูกเนาะยาย เอ้า จั่งใดก็ต้องออกล่ะงวดนี้
ก็บ่ก็ก็บ่รู้แหละ
เดี๋ยวหนูสิฟ้าวไปซื้อในเว็บ มันสิทันบ่ มันบ่ายสองกว่าแล้ว
บัดทีนี้ มามางวดที่มันออกงวดที่มันออกอันนั้นหกสามศูนย์นั่นเพิ่นก็ผันเห็นผู้หญิงมาหาเพิ่นอยู่ในห้อง
ค่ะ
มาแต่หน่วยตาสองหน่วย
บ่
มาเห็นเพิ่นก็ย้านผีตนนั้นเพิ่นว่าเพิ่นสิมาฝากผัวกับลูกเพิ่นไว้กับนางนิดให้ดูแลให้เพิ่นแหน่เพิ่นว่าเพิ่นตายไปแล้วแต่ว่าเพิ่นนั่นห่วงลูกห่วงผัวเพิ่น
อืม เพิ่นอยากให้เฮ็ดบุญให้เพิ่นเดะนั่นเนาะ
ลูกเพิ่นนั่นก็ยังน้อยอยู่เพิ่นก็จูงแขนลูกเพิ่นมานำเป็นลูกสาวอายุประมาณห้าปีนี่ล่ะเพิ่นว่า ทางนางนิดก็เลยว่าโอ๊ยสิมาผากลูกผากผัวไว้จั่งใดหนูก็บ่รู้จักเพิ่นว่าเพิ่นว่าเนี่ยเพิ่นรู้จักกับนางนิดเพิ่นเบิ่งมาโดนแล้วเพิ่นว่า
บ่
คือสิดูแลลูกกับผัวเพิ่นได้เพิ่นว่า
เพิ่นว่า
เพิ่นว่าบัดนี้นางนิดก็ว่าเฮ็ดจั่งใดน้อสิบ่บ่รับปากเด้อว่าสิดูแลให้ก็ว่าพอแต่เว้าแล้วผู้หญิงคนนั้นนางนิดเพิ่นก็เลยว่าถ้าจั่งซั้นก็ให้เบิ่งหน้าตาชัดๆแหน่เบิ่งเพิ่นก็เลยว่า
อืม
บัดทีนี้เพิ่นก็หลังจากที่ว่าเห็นหน่วยตาเพิ่นก็ยืนโตตรงขึ้นก็เป็นรูปร่างผู้หญิงงามงามใส่สูทสีแดงยืนอยู่
บ่
นางนิดก็เลยย่อมือไหว้
อืม
เพิ่นก็เลยไหว้ตอบบัดแล้วบัดเพิ่นสิไปเพิ่นพัดเอามือมาลูบหัวนางนิด
บ่
สามเทื่อเพิ่นก็ไปทางนี้เอิ้นนำก้นว่าสิถามเลขก็บ่ทันเขาก็ไปก่อน
น่ะ
ก็มาให้ป้านุชแปลให้ป้านุชก็แปลหกสามศูนย์กับห้าสามศูนย์ป้าทองก็แปลให้หกสามศูนย์กับห้าสามศูนย์แม่น
อืม หก มันออกหก ศูนย์สาม โอ้ย
เอามาให้หมู่เพิ่นแปลให้เขาก็แปลถูกอยู่
คันซั้นเจ้าบ่ได้อันสามตัวบ่
บ่ได้สามโตซื้อแต่สองโต
โอ้ยโชคเรามันมีส่ำนั้นเนาะ
ก็เลยได้แต่สองโต
งวดนี้ล่ะยาย
งวดนี้ก็
งวดนี้ล่ะมันเห็นเลขจ๊ะๆนี่ล่ะ
งวดนี้ก็เห็นไปในเห็นนำพศเราก็บ่รู้ว่ามันสิมาหรือบ่นะมันก็ได้สี่งวดแล้วเนาะ
อืมบ่ายสองครึ่งแล้วณตอนนี้ก็คือวันที่สิบหกเวลาบ่ายสองสิบห้าแล้วนะคะหนูสิซื้อทันบ่ยาย
ตั้งแต่เพิ่นไปน่ะ แม่น
<laughs> ถ้าหนูซื้อบ่ทันงวดหน้าหนูขอนำเด้อแล้วก็ขอให้ เอฟ ซี นำนะคะเดี๋ยวหนูสิปล่อยคลิปจักหน่อยนี่แล้วก็ให้เพื่อที่สิเพิ่นสิบ่ได้บอกว่าอ่าคลิปนี้อ่าหวยออกแล้วเป็นหยังจังค่อยมาปล่อยเพราะว่าก็เพิ่งเห็นกันเนาะหนูก็เฮ็ดงานยายก็อยู่บ้าน
เพิ่งพ้อกัน อยู่แต่ร้านหัวบ่ได้ไปทางใดเนาะ
หนูก็บ่ค่อยได้พ้อ อืมบ่ได้พ้อแต่ถ้าสมมุติว่ายายสัญญาเด้อว่าอันถ้าเกิดงวดต่อไปถ้าเกิดสมมุติว่าอันหนูนิดเพิ่นอ่าทักมาหรือโทรมาจังซี้ยายฝากมาหาหนูเด้อหนูบ่ว่างจั่งใดหนูก็สิหนูก็สินั่งเว้านำดอก
อืม
<laughs> หนูอยากให้ เอฟ ซี ได้หนูอยากได้เจ้าของนำล่ะคือ <laughs> เอาโอเคขอบคุณหลายๆนะครับอันนี้เป็น อี พี สองนะคะเมื่อกี้ อี พี หนึ่งอัดไปแล้วนะคะก็ต้องขอขอบคุณยายด่วนอีกสักครั้งนะคะงวดนี้น่าสิได้นะคะเว็บน่าสิยังซื้อได้อยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งโอเคค่ะขอบคุณมากเด้อค่ะยายด่วน
จ้า
จ้าสวัสดีจ้า
ตัวละห้าบาท